โอเค อัดคลิป แคนเราแคนอะไรนะแคนหง
แกงหงทอง
แคนหงทองรับสมัครสมาชิก5คนครับผม5คนเท่านั้นเทสหัว5หัวครับ
ใช่สา
กรุณา
คนสาขาสองห้าคน
อ๋อสาขา1 5คนสาขา2 5คน เทส5หัวสาขา2 4หัว ใครจะเทสเตรียมบัตรมาเองด้วยครับ รับเข้า ถ้าไม่มีบัตรก็อดเข้าครับผม5คนเท่านั้นป่ะไปเล่นกันใครอยากจะเข้านะครับผม
แต่งหล่อเสร็จยังครับ
ใช่แล้ว วันนี้จะไปเป็นแบ็กแมน
เออขอแบบว่า มาแล้ว ไม่ วายไม่ปากเก่งไม่ปากดี
ใช่เราอยู่กันเป็นพี่น้องพี่น้องครับผมปาแล้วไม่ด่ากันเองอะครับมาแล้วไม่ด่าคนอื่นก็พอ มาแล้วแบบไม่ด่าคนในแคนเงี้ยไม่ด่ากันเองเงี้ยได้ถ้ามาด่าก็ เตะออกครับผม อยู่กันอย่างพี่น้องอย่าด่ากันเลย
ไม่เสร็จแต่งองค์เสร็จยังคะท่านแพ้
<laughs>
อืมแต่งองค์เสร็จ เออเสียงมาแล้ว
ยังแต่งตัวไม่เสร็จ <laughs> บอกแล้ว Free Fire เป็นเกมแต่งตัวแล้ว
อืม
วันนี้จะเป็นแบ็กแมน นี่บอกว่าหลุด
ถ้าเอากาวตาช้างมาแปะตรงนี้ได้ป่ะเนี่ย
หลุด อีกแล้ว มาสร้างห้อง หลุดคนอื่นยังไม่ออกเลยหลุด
อืมรอก่อน
จะบอกเข้าเกมไปแล้ว
ยัง หัวตีขนาดนี้ อะไรอะ number คือใครอะ hot number
นี่เราเด้
สาขาสอง
เปลี่ยนชื่อกัน
ใครซื้อ
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร ไป
อ๋อ
ครับ
รู้ละรู้ละ ไอคนที่ test clan เมื่อวานอะ คนที่จะให้เจ้านก test clan ส่วนเอาส้มไป test clan
กดเริ่มเกมไม่ได้ มันบอกว่าคุณอยู่ในกลุ่มแล้ว MM1
ก็กดยกเลิกตี้ก่อนแล้วก็เข้าใหม่
โอเค
สร้างใหม่
บั๊กอะไรไม่รู้ช่วงนี้เป็นบ่อย ไปพร้อม
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่หมุนหมุนหมุน ก็จะได้เล่นป่ามาที4 นาทีแล้ว วันนี้ก็ลงธรรมดาผม ไม่ได้ลงแรงไม่ได้ลงแรง ช่วงนี้กำลังตึงๆจะรีแรงแล้วก็เลยไม่ได้ลง ฮ่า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 มีใครให้อีกไหม ฮ่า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  ได้หนึ่งเพชร ได้หนึ่งเพชรให้อีกไหม หัวเราะกักกัก หัวเราะจักจัก เขาหัวเราะทำไม นั่นนั่นเก็บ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 โอ้โหไม่ทัน นู่นนู่นนู่นไปลุกไปลุกไปลุก ช่วงนี้กำลังทำงานนะ เก็บ เก็บ ไล่เก็บไล่เก็บเก็บ ไม่ได้เพชรเลยได้แต่เหรียญ โอ้โห10 เหรียญเงี้ย ขอเพชรเถอะเพชรโอ้ไม่ทัน
หนึ่ง
ไม่ทันเลย
มันจะช่วยได้แบบว่าสายหักอ่ะ ถ้าเอากาวตาฉากไม่หยอด
ไม่น่าจะได้มั้งสายหักมันต้องต่อ ตัดต่อใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังไม่ขาดมันเหลือเป็นเส้นเอ็นไง
อืมไป
เส้นสายไฟอ่ะ
งั้นไปแคปเช้าแล้วกันเนาะ
แชปเช้าก็มาแชปสาว
จะไปแคปเช้า วันนี้คนจะไปพีกันเยอะ
จังหวะนี้เจ้านกก็แซงเข้าไปแล้วครับอ๋อ หนึ่งเตี้ยแซงนำหน้าแล้ว
เขาลงพีกันปะ
ไปกับลูกน้องก็
เขาลงพีกันไหม
ใช่ ลงหลังคา ลงหลังคาลวด
ใช่เราไปนู่นเราลงล่างเพราะเราจะไปพีคเลยยิงยาวเลยนะ อย่ารอช้า ไม่งั้นคุณจะโดนยิงหลังแตก คุณจะโดนลิงยิงแตกไปแล้วจ้าเปิดเกาะแล้ววิ่งไวขึ้น 15% 14% เลยยังไม่เลเวล7เลเวล7หรือเลเวล8เลเวล8
ผมเลเวล8แล้วพี่จ๋า
วิ่งไวอะ
อุ๊ย มา
คูลดาว 40%
ด้วย
แคปทาวเลยจ้าแคปทาวมัน
บอกน้อย
เสียงดังเดี๋ยวก็โดนเมียว่าหรอก
ใช่
ไม่เป็นไรมารับไปแล้ว
อ๋อเมียหลับต้องรอเมียหลับก่อน
เดี๋ยวพูดเบาๆเบาๆใจเย็นอะไรใจเย็นเบาๆเบา
เอ้าเจ้าแพะ
อุ้ย
โอ้
ก็บอกเลย
เจ้าแพะ เจ้าแพะรีบอ่ะเจ้าแพะ
โยนเกมอ่ะ
เจ้าแพะรีบอ่ะ
โยน
เจอปืนหนักบอกด้วยนะ
โอเค
ไม่หูฟังมันหลุดหู
จ๋า
เป็นผู้ชมเลยถ้าแพ้เป็นผู้ชมเลย
ไป พัดลมเสียงพัดลมเข้าครับผม ไม่กระทะ
ชาเขียวด้วย ของเกลืออยู่นะเนี่ย ใครวิ่งข้างบนส้มนี่วะ ตก
อะไร
นึกว่าใครวิ่งอยู่ข้างบนหัว หรือว่ามีคนมา
อ้าว บนหัวอะไรส้มที่ไหนเนี่ยมาตลก
ไม่ก็อยู่ข้างบนไง
บนไหน
บน ตึกอะอยู่ข้างบนอะคือเสียงหูฟังมัน
ไม่ได้อยู่บนตึกเดี๋ยวฮัลโหล
ไม่ได้อยู่
อยู่ดูด้วยว่าตึกเรือไหนฮัลโหล
อ้าวแล้วมีคนอยู่กับจ๋าอย่างเงี้ย
ก็เจ้านกไง
อ๋อเจ้านกเหรอ อยู่ตึกเหลืองมั้ง
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ฮัลโหล แหมบอกว่าส้มอยู่กับจ๋าฮัลโหลดูด้วยว่าฉันอยู่ที่ไหน
100 เมตร ไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
มาหาผัวใหม่
สกาแล้วกัน ไม่ลืมเอาสกินสกามาใส่ ไม่เล่นแล้วกันซะ
ตามนั้น
เมื่อกี้เข้าเข้าออกหลายรอบก็ลืม ตอนนี้ไม่มีคนแถวนี้เราคุม
บ้านนี้ส้มก็คุม
เฮ้ยสเปซ เราเล่นได้นะ ปัญหาคือมัน ไม่มี skin ลั่นสองถ้ามี skin ลั่นสองอะโคตรไวเลย ลอง test กัน ได้อยู่ อ่ะ reload ไปกระสุนเยอะ เพิ่งจะได้เกาะเล่นมาตั้งนาน
เฮ้ยโอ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 ้ย ลงแล้ว นางสาวงามไอ้นางสาวไทย ขับรถอีตุ๊ก
มันทุกทาน
ขึ้นสะพานถ้าฉันกดปั๊มยาทำไม เปลืองไหมเนี่ย
เกาะ พี่สื่อไม่เล่นสเปรส เลยสเปรส ยายต้องเก็บ สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
ควงตรงตู้ซื้อของที่ตามทิ้ง สองควงตรงตู้ซื้อของที่จ่าทำทิ้ง
สองควงเหรอ
ใครทิ้ง เออจ๋ามาเอา
เล่นก็ได้สองควง
โอ้โห มีตั้ง5 เหรียญ บอกอาการ
แลกอะไรดีวะเนี่ย
ของมีปืน
มี4เหรียญ แลก AK
ส้มไอ้ตู้ซื้อของ
แลก AK แล้วกัน
เจ้านกว่าไง
ตู้ซื้อของมีปืนอักไหม
มันไม่ให้ลูกกระสุนเหรอ
ตู้ซื้อของมันมีปืนอักไหม
ปืนอาร์คไม่มีซื้อของไม่มี มีสกา AK ลูกซองยาวแล้วก็ ทอมสันมั้งถ้าจะไม่ผิด
นี่ไงกระสุนลูกซองมาเก็บ
ไม่ได้ไม่ใช่กระสุนลูกซองกระสุน AR
ก็บอกว่ามันไม่ให้กระสุนหรอ
กระสุนที่พูดคือกระสุน AR คือจ่าแรกปืน AK มันไม่ให้กระสุนมาด้วย
อืมน่าจะปืน
ใช่ก็เลย
มันก็จะบอกว่าอยากได้กระสุนก็เก็บเอาไปนะ
ลงมาแล้ว ฟางยังไม่อิ่มเลย
มันไม่ใช่แล้วครับ
ใช่กระเป๋าหนึ่งอยู่เลยเนี่ย แม็กซ์แมน ไม่ว่า ทิ้ง นี่กัน กระสุน ลูกสอง เปล่าสองบอกด้วย กินเห็ดครับ โอ้ไม่อยู่กันไกลกันจัง17 คน
เอาวงมาแล้วก็รีบไปดิ
เหลือ17 คนแล้วอ่ะไม่ตึงเลยวง
ไม่ใช่ดิ
ไม่ได้คิวเลยเดี๋ยว ตาล่าจะทันปะเนี่ยล่าโคเคนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ปะล่าโคเคน มันช้ากด skill วิ่งไวขึ้น ไวจริง Airdrop อ้าวเป็น airdrop รถ cooldown skill 40 วิ เจอ scope 2บอกด้วยเด้อ
อืม
scope 4ก็ดี
เนี่ยกระสุน AR เก็บไปยัง
ไม่
เก็บ เมื่อกี้ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อเจ้านกเก็บแล้ว พอได้ยิงอยู่70 กว่านัด เจาะไอวอลไม่พอเนี่ย มีคนในบ้าน
วิ
บ้านรูมีคน ชั้นล่างเลย ไหนแล้ววะ วิ่งไปไหนแล้ว ข้างบนมีปะ เฮ้ยเจอเบาสอง เจอโคเคน ยาด้วย มีปืนอาร์คอยู่ในนี้ ปืนอาร์คใครจะเล่น ในศพ
เจ้านึกบอกว่าจังหวะนี้ไม่แล้วครับ
มีปืนอาร์คในศพนะ เช็คกับดักด้วย เฮ้ยมีคนยิง มีคนยิง ข้างล่าง ยิงใหญ่เลย จึกปุ๊ก จึกปุ๊ก จึกปุ๊ก
โอ้ย
ไหนส้ม
ระวัง M79
นี่
มันอ้อมหลัง
ข้างหลังละ
หลังจ๋า
แล้วก็ชิว
อีกตัวนึง ขาดอากาศหายใจ
ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน ตอนนี้
ระวังมันกระโดดยิงข้างรั้ว
ใช่ใช่ อยู่ข้างหลัง หลังไอ้วอลนู้นน่ะ รั้วทางนู้น ไม่มีระเบิดอย่าเมื่อกี้มีกับดักระเบิดวางเลย แล้วก็วิ่งผ่าน
อืมเก็บกับดักมาตั้งสองชิ้น
มันอ้อมมันไปรั้วนู้นแล้วอ่ะ
ระเบิด
หัวแตก
หัวแตกไปเลย
เก็บหมดเก็บหมด อัดตัวแล้วไงเก็บหมดแล้วกันไม่ คำคมบาดใจ
เดือ
<laughs> เก็บไปเรื่อง
ดูดีเป็นผู้ชายที่ปกป้อง
เก็บโคเคน
ไม่ได้เลย
มันไม่ทันน่ะมันมาโถมส้มอ่ะจ๋าไม่รู้อ่ะ
เป็นผู้ชายที่ปกป้องผู้หญิงไม่ได้
แล้วส้มไม่ได้อยู่ข้างจ๋าถ้าอยู่ข้างจ๋าจ๋าไม่ปล่อยให้ตายหรอกจ๋าจะตายก่อน <laughs>
อย่ามาพูดอย่ามาพูด
เดี๋ยวจ๋าจะตายก่อนเสียสละ
เดือ ง่าย
ทิ้งกัน ไอวอลมา หมดยังอะโคเคนแบ่งมั่ง ต้องการยาอยู่ดียังไงเราเอายาไปดีกว่า ยาสูบ
มาแล้ว
นี่ไงโคเคนจะไม่ดึงเข้าตัวให้โคเคน ไปแล้วเข้าวงเข้าวง ไปแล้วจ้าความเร็วสูง เปิดเกาะแล้ววิ่ง เอ้ย
คน
เฮ้ยสนุกโดน เราอยู่ไกลด้วย
ต้องที่หนึ่งแล้ว
อย่าพึ่งดีตัวเสือกอย่าพึ่งดีจะยิงตัวเดียว
ตัวสึกอะไรมันตีเดียวกันมาแล้ว
โอ้ไม่ทันสองนัดไม่ตายปาไม่วอลไม่ติด
MP40
ได้อยู่ที่สี่เดี๋ยว <laughs> 4 คิว เมื่อกี้เก็บหมดเลยหมดตี้เลย